เอาเลยฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับกันมากับเกม Roblox ใน map Blox Fruits อัปเดต สิบหก กันนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเอ่อฮาโลวีนฮะ อุ้ยไม่ใช่ผิดอัน นี่เลย เป็นดาบมาใหม่นะครับ เป็นเป็นเคียวเลย มันเชิงดาบไหมอะไม่เชิงดาบดีกว่า ต้องบอกว่าเป็นเคียวเลยดีกว่า อ่าเป็นเคียวมาใหม่เลย อัปเดต สิบหก นะครับ อันนี้ได้มาจากการตีบอสนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันดับ เอ้ย มัน drop กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าเคียวที่หลังนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะบอกเอ่อวิธีการหาเจ้าดาบเล่มนี้ก่อนนะครับว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้มันมานะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เชน
หือ
โอเค เจ้าเคียวฮาโลวีนเนี่ยเรามีมันมีวิธีเอาไงบ้างนะ
อ่า ตามมา
ทำมาอย่างเดียวไม่อธิบายเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวตามน้องไปนะครับ
มาตรงนี้อีกแล้ว
โอเค มาสุ่มกับเจ้าตัว Dead King ตัวเดิมเลยฮะ
เดดคิง
ทำการสุ่มกับมันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันจะ drop อะไรให้เราบ้าง ผมไม่รู้เลย มัน drop เยอะมากๆ แต่เวลาเราสุ่มเสร็จปุ๊บ มันจะได้เจ้าตัวฮาโลวีนตัวนี้มาใช่ไหม
ฮัลโหลแอคเซนต์
เออ Hello Accent ครับ มันจะได้เจ้านี่มานะครับ ในการไปเสกบอส พอเราได้เจ้านี่มาเสร็จปุ๊บ ให้เราไปทำการเสกบอสนะครับ เสกบอสตรงนี้เลยใช่ไหม ตามเลยปะ
ใช่ เดิน เดินเข้าตำเลยพี่ เดินตำเข้าเลย
โอเค ทีนี้บอสจะเกิดนะครับ ส่วนบอสเกิดตรงไหนเดี๋ยวมาทางช่องนี้เลย มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ให้เราไปได้ครับผม พอมาเสร็จปุ๊บ ไปทางไหนต่อ ขึ้นบนสะพาน
ขึ้นข้างบน ใช่ครับ จะเข้าทางหน้าปราสาทก็ได้นะ
อ่า ใช่ ขึ้นบนสะพานนะครับ นี่เลย เจ้าบอสมันจะ drop ตรงนี้เลยฮะ มันถือเคียวอย่างนี้ เราฆ่ามันเลยไหม
ฆ่าเลยครับ
ฆ่าเลยเนาะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.
อุ้ยโอ้โห
นี่ไงโดนสับ
สวย
อุ๊ย drop พี่ drop
drop เลยเหรอ
ดร็อปเคียวด้วย อืม
จริงเหรอ
อืม drop ดิ นี่เห็นไหม
เย้โอ้โหดีผมได้เคียวแล้วครับทุกคน พอเราตีบอสเสร็จมันก็จะสุ่ม drop เอ่อเจ้าเคียวตัวนี้ให้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าโอกาส drop มันกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไป รีวิวเจ้าอาวุธชิ้นนี้กันเลยดีกว่า โอเค โอเค เรามาอยู่ที่เดิมอีกแล้วนะครับ เอ่อ คนที่จะมาเป็นกระสอบทรายก็ ไอ ดี ผมเหมือนเดิมครับ น้องเชนเล่นนะครับ ส่วนนี้ก็น้องพีฮะ กระสอบทรายชั้นดี โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเอ่อ skill Z กันดีกว่า มา skill Z นะครับ Death Cyclone นะครับ อ่า เป็นพายุอย่างนี้เลยฮะ ซึ่งทำความเสียหายต่อเนื่องใช่ไหม damage ต่อเนื่อง
ใช่
เดี๋ยวดูอีกรอบฮะ อ่า ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลย skill ต่อมานะครับ skill X นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน กดค้างได้ไหม กดค้างได้ อ่า เป็นการเหาะไป เหาะไปจับปะ
อืมจับแล้วตีด้วยเคียว
เหาะไปจับแล้วก็เอ่อหอบหอบหอบหับ <laughs> เหาะไปจับแล้วตีด้วยเคียว damage damage ต่อเนื่องหรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเหรอ
ตอนไอ้เนี่ย อืม
โอ้โห ฟันแรงมาก
ตอนกดไปอะ
เดี๋ยวเราลอง combo เออหนึ่งกับสองดูดิ ว่ามันแบบแรงหรือเปล่า skill หนึ่ง
ใช่
โอ้โห โคตรแรง แรงไหม
โดนไป หกพัน
หกพัน โอ้ ถือว่าแรงอยู่นะ combo กับหมัดมังกรที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนน่าจะสุดยอดเลยเดี๋ยวลองน้องพีน้องพีมานี่ดิน้องพีมานี่
เริ่ม นี่ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรง
ต้องเปิดทางที่สังเกตด้วยในการมอง
ต้องยืนใกล้ ๆนะพี่ ถ้ายืนไกล ๆ มันจะไม่โดน
โอเค
<chuckles>
ไม่เป็นไรครับ
<chuckles> เอาใหม่ ไม่เป็นไรครับ
โอเคเดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า เอ่อ การรีวิวดาบก็มีแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรเยอะหรอก สำหรับคลิปนี้ผมขอ เอ่อ คนละกี่ไลค์ดี คลิปนี้ผมขอสองไลค์พอครับผม น้อยๆเลย ผมบอกขอสอง สองไลค์ คนกดแค่สองไลค์พอ ผมไม่โลภเยอะฮะ แค่นี้ก็พอ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า อยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์มานะครับ